ไฟฉายราคาถูกๆนะครับ กับราคา100กว่าบาทนะครับ ก็โคตรสว่างใช้ได้เลยนะครับ นู่นเลยต้นมะพร้าวสว่างสว่างแจ่มใช้ได้นะครับ ก็ซูมได้นะครับ ซูม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับช่างเต้ย Chonlatee sound นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ทำเครื่องเสียงอะไรนะฮะ คลิปนี้มา review ไฟฉายราคาถูกๆนะครับ ตัวละ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็พอดีไฟฉายในบ้านพังนะครับ ก็เลยหาไฟฉายถูกๆมาใช้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ตัวละ100กว่าบาทนะครับ ขนาดเล็กนะครับ แค่ประมาณฝ่ามือเองนะครับ ประมาณฝ่ามือ ก็จะเป็นไฟฉาย LED นะครับ LED แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เป็นแบบชาร์จได้นะ ก็จะมีเป็นแถมเป็นสายชาร์จมาแบบนี้นะครับ สายชาร์จก็จะเป็น USB Type C นะครับ USB Type C เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับ แล้วก็มีรูออกด้วยนะ มีช่องออกด้วย เอาไว้ใช้กับชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็แบตเตอรี่มันตัวนิดเดียวอะ่ะ ไว้ใช้ฉุกเฉินแล้วกันนะครับ เหมาะกับไฟฉายมากกว่า ไม่ต้องมาชาร์จโทรศัพท์หรอกนะฮะ ตัวนี้ก็ความสว่างก็พอใช้ได้นะครับ ความสว่างพอใช้ได้ ปรับได้ความสว่างได้ 2 ระดับนะครับ มีไฟกระพริบนะ แล้วก็มีไฟด้านท้ายนะครับถ้าไฟอเนกประสงค์ด้านท้าย ความสว่างค่อนข้างใช้ได้เลย แล้วก็ปรับซูมนะครับ ปรับซูมได้นะ ปรับซูม ปรับแคบ ปรับกว้างได้ แต่ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด จะขึ้นราคาให้นะครับ ประมาณ 170กว่าบาทนะครับ 170กว่าบาท ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไฟฉายคาดหัวนะครับ เอาไว้ใช้เข้าสวนนะ เอาไว้ใช้เข้าสวน ในแอปมันก็จะมีให้เลือกนะครับ สีขาวกับไฟขาวกับไฟเหลืองนะฮะ ผมก็เอาไฟสีขาวธรรมดามา ตัวที่ชาร์จแบตก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นชาร์จเข้าก็ใช้เป็น USB Type C นะ แล้วก็ช่องออกนะครับ ช่องออกนี้เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์กลับได้ด้วยนะก็ดีใช้ได้นะครับ แต่อย่างที่ว่าแบตของมันมีอยู่หน่อยเดียวเองนะครับ เราจะไปพึ่งชาร์จโทรศัพท์ก็อย่าไปใช้ดีกว่านะครับ เอาไปทำแสงสว่าง เอาไว้ส่องเป็นไฟฉายดีแล้วนะครับ หรือเอาไว้ใช้ถ้าชาร์จก็ฉุกเฉินนะครับ ใช้ได้ ตัวนี้ก็นะฮะสว่างดีนะครับ สว่างดีนะครับ แต่ว่าเป็นปรับเลนส์ไม่ได้นะ ตัวนี้ปรับเลนส์เข้าออกสว่างแคบไอ้กว้างแคบไม่ได้นะครับ ปรับความสว่างได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นไฟกระพริบได้ กดอีกทีก็เป็นปิดนะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์บอกแบต มีเปอร์เซ็นต์บอกไฟแบตด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวคาดหัวนี้นะ รู้สึกว่าจะสว่างกว่าตัวเล็กอีกนะครับ แต่ตัวคาดหัวเนี้ย150 บาทนะครับ ถูกกว่า 150 บาทเองนะครับอุปกรณ์ในกล่อง อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาก็มีแค่นี้เลยนะครับ ไฟฉายแล้วก็สายชาร์จ1เส้นนะครับ เอามาต่อกับหัวชาร์จแบตโทรศัพท์ อย่างนี้เลยนะฮะ ที่ซื้อไฟฉาย2ตัวนี้มาใหม่เพราะว่าไอ้ไฟฉายเก่านี่ครับมันพังนะครับ ไฟฉายมันพังเดี๋ยวก็หาวิธีโมเล่นอยู่นะครับ หาวิธีโมเล่นอยู่ ส่วนไฟฉายตัวนี้เคยลงทำคลิปสั้นไปนะครับ อันนี้เอาแบตสว่านใส่นะฮะแล้วก็เอาสปอตไลท์มอเตอร์ไซค์นะครับมาใส่ ก็แนวนี้เลยสว่างมากนะครับสว่างมาก แล้วก็ใส่วงจรปรับแสงเข้าไปนะครับ ไอ้นี่ก็ตัดมาจากโคมโซลาร์เซลล์ที่เคยทำคลิป review นะครับเมื่อนานแล้วนะครับ เคยทำคลิป review ไปพอมันพังแล้วก็เลยตัดโคมมันมานะครับ ตามนี้เลยเนี่ยปรับแสงได้ อันนี้ก็ไฟฉายโมนะครับไฟฉายโม โอเคเดี๋ยวไปทดลองแสงของ2ตัวนี้นะครับ ว่าจะสว่างประมาณไหนนะฮะ กับราคา100 กว่าบาทนะครับ นี่นะฮะไฟฉายคาดหัว แบบนี้เลยนะครับ ให้สายคาดหัวมา3เส้นแบบนี้เลยนะครับ โอเคไปลองแสงกัน ตอนนี้ก็อยู่ข้างร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงจากไฟฉายคาดหัว นะครับแสงไฟฉายคาดหัว นี่ก็เป็นโหมดสว่างสุดนะครับ โหมดสว่างสุดก็โคตรสว่างใช้ได้เลยนะครับ แสงจะเป็นแนวลำตรงนะครับเป็นลำแสงตรงนะฮะ ส่องไปไกลมากนะครับ นู่นต้นมะพร้าวนะ ต้นมะพร้าวไกลๆเลยก็เห็นนะครับ อย่างแจ่มนะตัวนี้ ก็ปรับความสว่างได้2ระดับนะครับ ปิดไฟ ปิด ประตูก่อน โอเคจะได้ไม่มีแสงจากในห้องออกมานะครับ นี่เป็นแสงจาก ไฟฉายเพียวๆเลยนะครับอันนี้เป็นโหมด สว่างน้อยสว่างเบอร์2นะครับ อันนี้เป็นแสงกระพริบอันนี้ปิด โอเคจัดว่าสว่างมากๆนะครับ มองด้วยตาก็สว่างมากๆเลย สังเกตว่าส่งไปนู่นเลยต้นมะพร้าวสว่างๆเลย โอเคเดี๋ยวมาเปิด เป็นตัวไฟฉายเล็กนะครับ ไฟฉายเล็กอันนี้ไฟฉายเล็กแบบฟ้างนะครับ โอเคนะ กับราคา100 กว่าบาทก็อย่างแจ่มใช้ได้นะครับ ก็ซูมได้นะครับซูม นี่ก็จะเป็นไฟเล็กนะครับเป็นไฟเล็ก ส่องต้นมะพร้าวถึงเหมือนกันนะครับ แต่ความรู้สึกนะเอาโดยตามอง ตัวเจ้าตัวเล็กนะครับตอนซูมแล้วแสงจะ สว่างน้อยกว่าตัวคาดหัวนิดนึงนะครับ น้อยกว่าตัวคาดหัวนิดนึง แต่ข้อดีของมันคือสามารถปรับซูมได้นะครับ ใหญ่เล็กได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก็สว่าง จะเป็นสว่างเบอร์ที่2 สว่างเบอร์หรี่ลงมา โอเค ก็ยังเห็นนะครับ โหมดนี้สำหรับกับ ไม่ได้ใช้สว่างมากแล้วก็ประหยัดแบตด้วยนะฮะ โอเค ก็ดีนะที่มีปุ่มที่ปุ่มมีสีให้ด้วยนะครับ มีไฟให้ที่ปุ่มนะ ก็ใช้งานง่ายนะครับ เวลาหา ส่วนอันนี้เป็นโหมด ไฟข้างนะครับ ไฟข้างไฟตะเกียงนะครับ ก็ ในระดับที่ สว่างพอเห็นทางนะครับ สว่างเห็นทางเลยแหละ ไปได้ไม่ไกลนะครับ เพราะมันเป็นแบบกระจายนะฮะ แต่ก็ถือว่า สว่างดีเลยนะครับ สว่างดีเลย อันนี้ปิด โอเค อันนี้เป็นโหมดเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวจะซูมแล้วก็เทียบนะครับ เทียบกับตัวใช้ตัวคาดหัว โอเค อันนี้แสงจากคาดหัว แสงจากคาดหัวก็จะมีแสงด้านข้างด้วยนะครับ ถึงจะเป็นลำตรงกลาง แต่ก็จะมีแสงรอบๆด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ก่อนจะถึงแสงจริงก็จะมีแสงรอบๆ ส่วน ไอตัวที่เป็นซูมนะครับ ไฟฉายเล็กที่ซูมได้จะไม่มีเลยนะครับ ไม่มีแสงรอบๆ ต้องกดขยายถึงจะเป็นแสงรอบๆนะครับ โอเค เทียบเสียงนิดหน่อย ตอนนี้ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเป็นคาดหัว ทางขวาเป็นแบบซูมนะครับ ก็จะสังเกตน่าจะเห็นในกล้องน่าจะเห็นเหมือนกันนะ ส่องที่ไฟฉายต้นเดียวกัน ไอ้ส่องที่ต้นไม้ต้นเดียวกัน คาดหัวก็จะสว่างกว่านิดหน่อยนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบนะฮะ ตัวไฟฉายคาดหัวแล้วก็ไอ้ไฟฉายโมอันเก่านี้นะครับ ไฟฉายโมอันเก่า ที่ยังใช้ได้อยู่นะฮะ โอเค ขำๆเทียบขำๆ ไอตัวไฟฉายโมนี่มันเป็นสปอตไลท์กระจายนะครับ แสงมันจะกว้าง แสงจะกว้างนะฮะส่วนไฟฉายคาดหัวที่มาใหม่นี่เป็นแสงตรงๆเลยนะครับ แสงสะท้อนโคมไปตรงๆกลมๆเลยนะครับ โอเค แค่นี้ครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ รีวิวของใช้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ซื้อมาใช้เอง รีวิวเองแบบนี้เลยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์คลิป กดซับช่องไว้นะครับ คือเผื่อจะมีคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ซื้อของอะไรมาใหม่ก็ถ้ามันทำคลิปรีวิวได้ผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนครับ